แต่มีกบเนาะอืม หมูกำกำไป
นั่นได้บ่ติโอ้ยจ้าสวัสดีจ้ามาหากบน้ำกันเด้อพี่น้องเฝ้าเฝ้ามา มาเด้อพี่น้อง
เอาเกิดไปใส่ไม่ตัว
เที่ยวยุคคู่เดียวก็คือ
ห่วยมันสิเป็นจั่งซั้นเนาะบัดนี้ อ่าสวัสดีครับผมบ่าวปุ๋ยอีสานหมากน้อยครับ ฝ้าวนำมันทีมงานครับพี่น้อง
ว่าได้
สองตัวเหรอเด้
มันสิบ้าน ดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
จ้าแม่น้องวันศิลจ้า
อ้าว
ทีนี้หมอสองตัวเหรอว่าท่านมัน
โอ้รับหน้าที่ดีไปพี่น้องว่าดีเราฝ้าวไปหาหน้าที่คือเก่าแต่ในรับจ้างนำหน้าไปแต่
ย่านบ่ทัน
ไปแต่มันเนาะพี่น้องเอ้ยพูดรับรับจ้าง เอาครับมีตู้ใส่อีบูคนละคาครับพี่น้องมาเนี่ยเอา แม่นอ้าวเดาถืออีหลีพี่น้อง อืมเอาขางหนึ่งไหมขางหนึ่งก้าวว่าเป็นยังไม่ตู้ ใครอยู่ถือขางกันคนละขางอยู่
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ปลาตัวก็ได้ใส่สีเสียแห่งความหวังมาแต่มื้อนี้
สีสมหวังเด้
เตี้ยอ่ะ
ใส่เสื้อตัวนี้มานหมัน
ว่าว่ามันสีทนได้พี่น้องเอ้ยเสี่ยวหยังแหน่ก็ว่ามื้อนี้
เป็นแนว
พ่อยังเอา
ห่วย
เอาหยังเอาหมด
ก็ยังเอาหมด
จ้า
เอาเริ่มไปแต่กี่ดีกี่ร้อยพุ่นแล้วเนาะ
มื้อนี้เคลียร์อย่าอยู่ใกล้กันพี่น้องเอาเสียมเคลียร์ ใกล้กันบ่ได้
หาลองเบิ่งครับพี่น้องทีมงานครับมื้อนี้ดอแดดสีอ่อนๆครับพี่น้องสี่โมงถึงห้าโมงแลงครับพี่น้องแดดสีแซมแซมครับ เอาพ่อยังเอาหมดเพราะว่ามื้อนี้ช่วงนี้เวลานี้ช่วงหายากครับน้ำก็เริ่มบกเริ่มบกไปแล้ว เขตที่จ้าก็บ่ได้สอนพี่น้องแม่อีดน่ะก็บ่ได้กิน หาลองเบิ่งครับทีมงานมื้อนี้พ่อยังเอาหมดแอเสียพอนะ
บ่ได้เรียกว่าหาหยังเลยมื้อนี้ พ่อหยังเอาเลย
พ่อยังเอาเลย
พี่น้อง
เอาไม่ตู้เข้าไปไกลกว่าหมู่ซะเนาะบัดนี้เราไปเขียนงวดติ
เอากบก็สิเอากบ พ่อเขียดก็สิเอาเขียด
อืม
พ่อปูก็สิเอาปูมื้อนี้
ไปแล้วครับพี่น้องบาทเนี่ย
มานแล้ว
พูดพูด
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแม่ให้บ่ทันอยู่แท้
โว้ยไปพูดหันว่าว่าท่านพี่น้องบาทนี่
ไป
อ่ะไปหาผู้ท่านครับพี่น้องตัวเล็กแห้งมันครับพี่น้องบาทนี่เป็นกบเพื่อเขียดเขียดให้กบเพื่อปู
อันหูปูก็มี
ใส่ ใส่ว้ายกบของไง
กบกบพี่น้อง
ตายตายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบาทนี่
อืมอืมอืม อืมพี่น้อง
เห็นบ่
บเหนียวจากเต็มคูณพอรอพี่น้อง
น่ะ ได้
เจ้า
นี่
เขาง่ายแล้วเด้อปะนั่น
ได้
อ่ะ
มันมันกินมันพี่น้อง
อ่ะมื้ออื่นมันเป็นชื่อเคลียร์กับบุญว่าอยากเนาะพี่น้องเนาะ
มันหันหน้าไปทางใดล่ะ
งา
หันหน้าไปพี่
หันหน้าไปพี่
ฮะเดี๋ยว
พูน
หันหน้าไปทางพี่งากว่าไผ
เอาบ่หาอยู่เหงาไผลองเบิ่ง อ่ะเราเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นว่าหันหน้าไปทางใดอยู่ทางนั้นล่ะพะนะ เอาลองเบิ่งครับตัวเลขแหกมันครับพี่น้องมื้อนี้แม่มาซินน่ะเป็นผู้พ่อ
เห็นบ่งาเห็นบ่ เห็นไม่หมด
แม่น้องไผน้ำตาลกวนครับพี่น้องมันสิไปทางพี่ติยายคิด
ทางใด
เชื่อมันหันหน้ามาทางพี่
ตรงหลังมันหันหน้าไปทางพี่
เอาลองเบิ่งบัดนี้ ผู้ใดที่พ่อตัวที่สองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ไม่ตู่บ่คือพ่อนำเราดอกเราสิกวนปูอย่างเดียวเรามีตูน
เอาปูก็ได้
โอ้บ่แน่เด้
เอา
เราอาจสิมันก็มัว
ปูเด้อพี่น้อง
เอาปูนั่นล่ะนั่น น้ำบกก็เด้อพี่น้องเอ้ยเอามาเป็นตะก้นนั่นยากกว่าหมู่แต่แม่น้องไผ
โอ้ยดินเหนียว
ดินแกน ก่อน เสียเมียกว่าหมู่พี่น้องฮอดไว้กว่าหมู่ จึกจึกลงไปฮอดสามบาทฮอดแล้ว ปูนน้ำแตกแล้วแม่น้องไผปูน
อืม
ปูน
อยู่เสร็จแล้วปู
เอาคือมีแต่น้ำ เอา ปูไปใส่
น้องดินเหนียว รุ่นจักหน่อย
เฮ้เฮ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ฮะ
เขานี้เขานี้พะนะ อืมถ้าเบิ่งเด้อผู้ใดจับได้ของยาไปว่าได้เบิ่งครับเบิ่ง รูดจะคอยเปิดครับพี่น้องบ้านนี้
ตัวนั้นไหม มันเป็นตัวนั้นไหม
ใจ
เงียบดีๆ
เอาละครับ
นี่ละละละ
ที่จังๆนะพี่น้อง
เอา
มิ
เข้านี้เด้มันท่านไปใส่เด้
อืม
ว่ามันไปน้ำเฟี้ยงนั่นสิ
เอา
เตี้ยคู่อ่ะ
พี่คู่อยู่คุณ
มันดีสิฮะ มันไปน้ำเฟี้ยงนั่นบ่เบิ่งน่ะ
กำลังหยาน้ำเขียนอีโมตัวเดียวอยู่นี่จะเพิ่งถามผู้ใดก็เลย ช่วงนี้ช่วงเวลาขับขัน
เข้านี้คักแม่ว่าไปใส่แม่
อ่าเห็นบ่พี่น้อง
เฮ้ย
หาไหมหาไหม
แม่นดิ
อืม มีผู้ใดหัวซาเล่าแล้วกวนปูถิ่มปุกลงให้มันจุกไว้ให้เฮ้ยเฮ้ยบูใส่
นี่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  นี่ใส่
ใส่
ใส่ประตูมันก็มาหาข่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นล่ะเขามานี่ละ
คือบ่เห็นเนาะนี่
เดี๋ยวนั่งนั่งยัดติงเด้อ
ใส่
เออ
หัวเขาหัวเขา
มดติงสิไปใส่
ใส่ไม่ตู้
หัวเขา
มันไปใส่เอา
มานี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อย
เอา จักไปตัวไผกันได้พี่น้องเอ้ย
อีหลีเด้
มันต้องเห็นติ่ง
นี่ลุกขึ้นเบิ่ง
เอา บ่มีไม่ตู้
ใส่
มันก็ไม่เห็นติ่ง
บ่เต้นสิไปใส่มันเข้ามาเลย
ตาฝาดบ่ไม่ตู้
บ่บ่ปาด
เว้ยหันเขามานี่มันก็สิแหลมหมดแล้วตัวฮอดปานนั้น
บ่ปาด นี่ล่ะเขามาหันล่ะเคลียร์
บ่เห็น
เอาใจเอา
เบิ่งกันน่ะ
เอา
เอ้ยเห็นนี่คักๆแหมตัวมันแหม
โอ้ยมิดซีรีพี่น้องเอ้ย
อืม นี่ล่ะ เก็บไว้
ฮะผู้หนึงว่าเขียดอีหมูผู้หนึงว่ากบพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ต้องเอาอันนี้ขึ้นน้ำมันไง
เอาละ ฮอดหม้องสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เอามันคือดีดีคักแท้ฮะ มันได้เต้นไหมประตู
มันมีดอกบาบ้า
บ่มีบ่มี
มามันเต้นมาอยู่ว่าหั่น
มันเห็นมีตู้เห็นขี้
อืม
เงี้ยไงมาบ่ฮะ
แม่นบ่บ่บ่
บ่ แต่ว่าเห็นโตน้ำเหล้าอยู่
เห็นเห็น
เป็นหยังเป็นหยัง
เห็นบ่
เห็น
ใส่
แม่แม่น้องไฟได้ติตัวนี้ติ
ขี้ดินโพ่นโอ้ย อ่ะตัวกันมันขี้
เห็นตัว
ตา
ดินโพ่น
น้ำเหล้าอยู่
บ่ดีพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เห็นตัวน้ำเหล้าอยู่
ทำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้คักๆแน่ๆนี่ล่ะ
อืม แปลว่าตาบ่ดีเพิ่นเพิ่นเงินทอนให้คือเบิ่งดีแท้เนาะ อืม
เงินทอนเนาะ
เอา ลองเบิ่งครับพี่น้องว่า ไปสิพ้อบัดนี้มีตู้ตัวน้องคือน้องตัวมีตู้เนาะพี่น้องบัดนี้เอา
เห็นลำเล่าอยู่
หมุนอีเล่ซ้ำเตะเฮ็ดแล้วบัดนี้เฟียงห้องนี่บ่ได้อยู่ดีดอก
บ่ได้ บ่ได้ตัวพี่แม่แลนมาแต่พี่แม่
<laughs> ไปแล้ว
ไป
ไป
แลนมาแต่พี่แม่
จักไง
เอ้า มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
เขียนที่หมู่ไหมไง
แลนมาแต่พี่เด้
ใส่ยามันเห็นตัวเต้นอยู่ ที่นี่ละ
เสียอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาใส่กัน
อืม อิหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
ยาว่าไรพูดนะเต้นไปพูดแล้วเนี่ย
เต้นมานี่ละ แม่นบ่ยาว่าเต้น
เนี่ย
โอ้ยมันคูบกายติ
มานี่ ยาว่าเต้นมานี่
ไปดูนี่
แม่นบ่
ยาคุบใส่นี่
มันเต้นกายติป่ะนี่
ไปพูดแล้วแม่หยา
บ่ เต้นมานี่ละยาละคุบปั๊บโลด
ดูอีไสหินี่คูบับ
ไปแล้วแม่หยาเห็นอยู่
เฮ้ยยาก็เห็นเต้นมานี่ละ
เป็นจังหวะเฟี้ยวใส่โซนเสียเจ้าของมันนะเอาก็บ่รู้ออกเนาะ
เอา
ไอ้
มันเต้นเขา
มันไปแล้วแม่
เนาะพี่น้องเอ้ย
นี่เด้
หยามันไปแล้วแม่
ยาเห็นมันเต้นเขานี่เด้
บ่มีจักตัว
ข่อยเห็นมันฟงไว้พุ่นแหม่
เอาก็สิส่งยาเห็นส่งมานี่
เฮ้ย
แม่นั่น
นั่นนั่นเห็นว่าฝูงมาพี่อีหลีพี่น้อง
ส่งมา
เนี่ยฝูงมาใส่
ยาสิได้บ่บ่บ่นี่
มีการแก้ตัวอีกพี่น้องเฮ้ย
ยาเห็นโตอยู่แต่ว่ายาสิได้บ่
เห็น นะมันจะจันมาแล้ว
มีมีมีงานนี่
เฮ้ย
โอ้
สั่นละ
ยเอานั่น
ยาบ่ได้ตัว
เป็นไหน
ยาบ่ได้ตัวเด้ฉันเห็นบ่ฮะ
เบ้
แม่ตัว
อืม
ยมันก็อยู่
มาตรง
เบอ
ไกลกันแท้ไง
ประตูนะ
มันเต้นมาพี่
โอ้ย
เด้อาขันนะ
ตัวเดียวกันดิคัน
เอา
แม่นกับแม่น
แสดงมันฟันหลายตั้งมือขึ้นละเขียดโม่ตัวนี้
แม่นกับแม่นกัน
ทีมงานมาบ่ต้องห่วงโอ้กูจะไปหลีใส่นอกสิว่าได้เนาะ
เดี๋ยวอันนี้เนี่ย
เอาเลยมาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สีสีเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
เสียงอัดไว้กันพี่น้อง เดี๋ยวคุบแล้วตัวเก่าหด
อืมอันนี้ก็กบไม่อัน
เตรียมมาตั้งเถอะ
นั่น มีตู้ว่าไปตั้งพุ่นพะนะ
แม่นอยู่เอาไปตั้งในผุนดีกว่าต้องบ่เสีย
ตั้งใส่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้แดดสีแซมแซมครับก่อน
มันไว้หน้าไปพุ่นเนาะ
ขี้ฟ้าบังให้ครับพี่น้องช่วงนี้กำลังหาครับ
ไว้ไปทางไหน
จากคนใหญ่มาทางพี่แล้วมาเด้อ หาหมกซุ่มๆพะนะ
เตรียมยาไปใส่นี่
อืมมันคุบเสียมหักแล้วบ่ คนยังไม่ได้ตู้บัดนี้
ปูเด้อว่าปุ๋ย
เอาเขียนนี่โมเต็นนี้ก้นปูเดียวก็หมองปูนี้ว่าเป็นพี่น้องเอ้ย
ปูนี้ว่าเป็นกะสิถึงแต่ว่าเป็นได้เดียว
เอาคือสั้นกีดีสิแม่ตู้มันคือฟังเสาหัวแต่
นั่นล่ะมันแม่น มันเป็นหูปูถึงบ่ว่าปุ๋ย
เอาคือวางสัน มันมีแปลวบ่ อืม คือดักสันเนาะแม่ตู้เอ้ย
ปูจังนี้สิสั้นเถอะเนาะ
จากมันคือฟังเสาหัวบ่เนาะ
บ่มีหรอกว่าปุ๋ย
นี่เอาขันบ่มีก็สิไปหม้องอื่น
ฮึ
อืม
มันเสีย
เออแต่ย่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยงูเสียพะนะ คนปูอยู่ดีๆ มีซีรีส์พี่น้อง ย่านน้ำมันเขียนอีโมไม่ตู้ตัวเดียวนั่นละ
เดี๋ยว เบิ่งอีกก่อน
มาเด้อตัวซอย หาแล้วครับบ้านนี้ มีแต่ไฟจูดหาบ่ฮะ
เอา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 ละ
ฮะมีอีกแล้วทางนั้น มาแบบมีตู้ ไหนบ่ ไหนบ่
เร็วเร็วเด้
ได้เยอะได้เยอะ
เอ้ย
เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนยังว่าได้
ปลาชีหมูใหญ่
จ้า
ง่าย
น่
ได้
เติบอยู่พี่น้อง
าน ชีนี่หมู
เอ้ยได้เยอะได้เยอะ
มันหันหน้าไปทาง
เราต้องเอาอันนี้ยัดพร้อมเด้มัน
มันหันหน้าไปทางเลยล่ะ
อืมเขากอไผ่มีตู้
จากยางมันโดดด้วย
ได้แล้ว
ไปเลยยัง
พูดแล้วมันหันหน้าทางกอไผ่พูดละตัวนั้น
แม่นยุกกบอันที่ได้ตัวแรกนะหันหน้าไปสิ
มันไปพุ่นน่ะ ไปทางพี่น้องไปทางกอไฟก่อน มันจะได้กบใหญ่ขึ้นเหมือนนั่นอีกนะ
มีซีรีส์ที่ไม่ตู้
จริง
ย้ายไปห้องล่างบ่ ที่ซุ่ม นี่ตัวไว้หาได้กบใหญ่พะนะ
ฮะ ปูหลายคนบ่ได้เลย ฮะ ไม่เหนียว
เหนียวติด
เออ
ท่านได้แห้งคัก
เขาก็ไม่เห็นคนบ่ได้
ปูมันหลาย
ข้างไหน
คนไม่ได้กันเถอะ
คนเหนียวซื่อ
อืม
ไปหา
มันกบผมคนไม่ได้
ของเฮาหลาย
หมองอยู่ดิ
มองอยู่นะ ห้องนี้ฟัง มันมีหมองอยู่เด้
หมองหลายอยู่
จังมันของกระยับใหม่ๆนี่ล่ะ
อืม ห้อยมันหลายหลาย
ยับหาน้ำบ่
มันลงไปตุ่ม
มันซุ่ม บ่ลงไปหาน้ำแล้ว
เตรียมยาเสียตัว
อันนี้มีตู้เทิงใส่เทิงถอดติเด้อมันบ่เกินกันติ
ไปงานใดเฮาก็คือ
มันสิเกินจังได๋มันคนละข้างละ
หึ
เก่งอยู่ว่าปุ๋ย
มันคนละข้างข้างเดียวกันเดี๋ยวนี้
อันอันทางเดียวกันอยู่แต่ว่าคนละคู่
อืม
คนละข้างนั่นล่ะ
มันอีกหยังบุญ
อืม
ให้ถูกเฝ้า
<laughs>
แต่ปานนี้ยังบ่พอกบน้ำมูอยู่พี่น้อง
อืม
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 จะอยู่หม้องใดมื้อนี้กบ
มันเต้นลงน้ำแล้ว มีซีรีส์พวกคนเห็นนี่ดินโพนก็ว่าแม่นหลังกบ
อิหยังล่ะไปว่าหั่น
ไป
ไปอีหลีเด้ นี่ มันออกจากหู เอาอย่าบอกเด้อว่ากบไป
บ่แม่นนะ
กบมันก็ต้องมาทางที่ เว้ยนั่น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 
ไม่ยังอ่ะ
ใช่อ่ะ
ไม่ยังไม่ตู้
มามามาลัดเนี่ย
บุย
มันเข้าที่เนี่ยเร็วๆ
มา
เนี่ยนั่งอ้อมช่วยกันนั่นน่ะนั่นไอ้นั่ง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 
บุย อ่ะ
อ่ะเออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่งนั่ง
อืม เอาละครับวันนี้
เอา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 
อยู่น้ำประตูนี่ล่ะ
นี่ละนี่ละ
เอาวันนี้
นางอ้อมนางอ้อมให้มัน
อยู่น้ำประตู
อ้อมอ้อมไว้
เอาอ้อมแม่เห็น
ให้มันนางอ้อมก็ให้มันกั้นใจตายก็มองอ่ะ
ว่าหันนะ
มานี่ละ
นี่ละมันท่านไปใส่แต่ว่าไปใส่
ยาคูบอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยาคูบอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอา
นางอ้อมก็ครับ
เอาเสียดีหมอข้างโตดีดี
คุบอยู่เหรอไปใส่
มันข้าง
บุยว่ามันโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ
ลีเด้เขานี่มองยาคูบนี่
นี่ล่ะประตูคุบอยู่นี่ล่ะ
เอา มาตายกับข้างเลี้ยงละสิ
เฮ้ยแม่นสินใจบ่ เฮ็ดติงเด้อ
มันจริงสิหาได้เลย
อืมแล้วตีวิหาได้หรือเปล่านะ
ใช่ไหมฮะ
เอา
มันคือโดดไปอยู่
เป็นโตบ่เดี๋ยวนี้
เอ้า
นั่นน่ะยาก็เงือดคือกัน
ทำโทรทัศน์ละติ อืม คนเนี่ยมันหลายแต่อยู่ในหันติ
ยาก็คูบแล้วเด้ เจริโมนี่เอายากเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าง่ายๆเด้อ เร็วสุดยอดเลย
บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกลับ
นี่เด้อ นี่เด้อพ่อบ่ได้ก็บ่ได้
เรื่องในกบนี่ประตู
ใส่ แม่นอยู่ห้อยมันอยู่แถวนี้แม่นสิน ตามไป
เบิ่ง ตามไปไสล่ะมีตู้อืม
ตามใส่
ตามหานี่ล่ะ
อืม
มันหนาวทางนี้
หาต่อไปนี่แหละ
อืมมีตู้บักตามไปพะนะ นี่
ใจ
นี่
ลัดลัด
ที่นี่ละที่นี่ละ
ไปแม่มันถึงไปทางนั้นลัดลัดเอา
นี่นี่นี่ที่นี่ละ
ไอ้น้องไอ้แนมพุ่น แนมด้วย แนมพุ่นเด้อ
นี่มีตู้มาทางพี่
มัน มันต้องรอดหันเด้
เฮ้ย
ได้พวกแม่มันถึงกัน
พอบ่
เฮ้ย ไหลมาแต่พุ่นนะพี่น้อง
เจ๊ทุกอะไรอย่างเนาะ
เออ
ท่านของไง
พี่น้องเอ้ย
มันเสียง
ตักห้องไปครับ
เต็มกล่องแล้วพี่น้องเพียง
อืม
โอ้ยว่าสิบ่ได้ตัว ได้นำ
ไปทางไหนต่อบัดนี้
นำจะว่าท่าน
นี่ละแม่มันง่ายมันไม่ง่าย นี่แม่ ของไงเนี่ย ง่ายไงทำไง
เปลี่ยนห้องนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
หาอยู่ผมจังหน่อยกัน
อืมฮ้อนแดดอ่ะ เราเบิ่งซั่นแหล้ว
เอ้ยน่ะหังว่าตัว
ใส่
ใส่
เนี่ย
ป้อตัวบางไงหนึงเอ้ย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 แม่ม
ว่าอย่างน่ะอ่าอ่า หังว่ามันสิมองกกตัวเนี่ย
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
นี่มอง
กองก้นจูปูอยู่พี่น้องเพื่อน
ว่ามองเนี่ยมองมันมอง
อ่า
มันตอดไป
เออมันมอง
แง่สอดไป
อืม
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 ยากำลังมา
นี่
เนี่ย
อืม
เห็นหมองยากำลังสิมาหาข้องนี่
โอ้ตอดไปเลยเด้อ
เห็นบ่หญ้ากำลังสิมาพะนะมัน
ยาก็จะตอดไปน้ำนี่ล่ะนั่นนั่น
อืม เอา อืมหญ้า
ให้อยู่มันอยู่ในหุ่มพี่น้อง
หญ้ากำลังมาแต่ว่าหญ้าเหมือนลังคนมาฮอดแล้วเด้อนี่อืม
ยาหอดแล้ว
อืม อ่ะ เอาละครับผู้นั้นพ่อผู้นี้พ่อครับพี่
น้องมา
อยู่พ่ออยู่ห่ม
น้อง
แม่นอยู่หยัง
อืม กันตากแดดเลยแม่แม่มาพี่น้องเลยอืม
พ่อหนังเฟียอยู่เด้เนาะ พ่อเฟียอยู่ มันเป็นโฮม
อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องผู้นั้นพ่อผู้นี้ได้ครับ โอ้มีตัวใดตัวนี้แม่
เอากวนแล้วล่ะพี่น้อง ได้เพิ่นเถียงได้อยู่ดอก
นะคาจีโคกแต่อีบูแล้วก็คนละข้างพี่น้องเอ้ยเปล่าหลาย
อัน
อันยังไม่ตุ
พ่อห้อยวันนี้เอิ้นยามไม่ได้
อืม
จ้าจ้าจ้าโอเคโอเค
เนี่ย มันหันหน้าไปทางใดบ้างคันเนี่ย
แม่นด่าไปใส่หาอันประตูพุ่นล่ะ
ฮะ มาหน้าไปพี่
หันหน้ามาหาไม่ตู้ป่ะ
เฮ้ย
บ่พุ่นไปทางพุ่นต้นน่ะ
เฮ้ย ยาจิตเด้
พุ่นละ
เนาะ
ทางงานจีพุ่นละ
ต้องจิต
ต้นหน้าพุ่น
มีตู้เป็นตะพ่อได้มีตู้
มันจะพ่อ
ก็มีเนาะ
อืม
มันก็สิมีอยู่นี่ล่ะ
ว่าหันมันทางมองบ่แม่นสิ
มันก็
แมบ
เน็บอยู่แม่นหยัง
นี่ฟังเฮ้ย
หึ ตรงนี้ยังไม่ตู้
เฮ้ย
หูปูขึ้นมายัง
เฮ้ย
นี่นี่
นั่นน่ะ
โอ้ยไงมันออก
ง่ายโอ้ยง่ายกบออก
โอ้ยออกไปแล้ว
มันออกมันออก
โอ้ยน่าออกไปไสล่ะ
อืม อืม บ่หูเด้อไม่ตู้ไอ้ตัวนี้ไปทางไหนแล้วมัน
ออกไปไสเนาะพี่น้อง
ไงมันหันไปทางไหนไงมัน อืม
ง่ายมันนั่น นี่แหละหัวมันขึ้นแต่ที่เป็นตัวของแมวมันขึ้นแต่นี่มันขึ้นไปนี่
บุยนะ
มันก็แม่น
ผู้ใดสู้ก็ว่ามันสั่นไปเนาะแม่อืม พี่น้องเอ้ย อ่ะลองเบิ่งครับ ทีมงานหากัน มันธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยเล็บสวยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เพิ่นฝากถุงมือ
ขอบคุณคุณอันวรรัตน์ ที่เอาถุงมือมาให้อันหาเขียดเด้อจ้ะ
นะ ให้ทีมงานอีสานมาหน่อยยุ่มได้เต็มสะดวกครับ
แม่น
อืม
ตกงานตก
ไก่ม้วนโฮมมาเด้อพากันยับเข้ามาเด้อ
ทุบเข้ามาสิ
ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
อย่าไปอยู่นอกเด้อกบไป
อืม เห็นเข้ามาในโฮมแล้วติ
มันไถไปด้วยนะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยก็จะมาบ่หมันเถอะเนาะแม่ตัว เปิด โง่เปิดก็ตั้งเหงาฮอด ไปก็เอาดึกเอาเนาะคือหมู่นั่นแหละพี่น้อง อืม แต่นี่
ไปขันส้มก็พอ
แต่นี่ไปฮอดต้นอยู่ข้าพุ่นสิบ่พออยู่บ่
<laughs>
สู้ๆเฮา
ไอ้ที่งาก็เห็นแต่มีของเมฆเที่ยงไปจังซี่ล่ะ เมฆไปเบิดแล้วก่อนจัง
ไปทางไหนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่กลัว
เบ้ยฮอดที่เพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอ้า
พ่อบ่คือหมู่
แม่นหยัง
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 เป็นหยังคือว่าพ่อบ่คือหมู่
ไปกันนะเอาเปิดให้เบิ่งกันนะ
พ่อบ่คือหมู่
เฮ้ย
เ
เปิด
เฮ
ออ้
ย
อาปุ้ย
แม่นหยัง
เปิด
เฮ้ย
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
แต่สร้างแต่ เอาไอ้เพิ่นมา
อืม
ว่าเป็นตาสั่ง
แอบแล้วเด้อ
โอ้มัน
นะ
พี่น้อง
ลงไงตัวนี้
เอ
อืมเราบ่โดด้ดอก
มันลงไงเร็ว
ยไงแหม่ บ่หาเฮ็ดจังไดเราก็
เออ
เรื่องเหี่ยวแตกแล้ว
บ่โดดดอกพุ่น
แม่นแม่น
นั่นเหี่ยวแตก
เฮ็ดจังไดเราก็ไป
ม
พี่น้อง
เหี่ยวแตกลงไงเพิ่น
เอ้ยอย่าแตก
ป้า
ก็ขนาดพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
เฮ้ย
ไงเนี่ยล่ะอันเหี่ยวแตกคือตัว
พอใจมึงไงเนี่ยอะไรเงี้ยแตก
แม่น้องไผใส่เสื้อผิดสีบ่มื้อนี้
เบ้ย
บ่ทันได้พ้ออยู่
เอา
มันเป็นหยัง
อดเอาอดเอาใกล้แล้วล่ะ เอาพ่อผู้นั้นพ่อผู้นี้พ่อครับพี่น้องมันอ่อนมากมันหันหน้าไปทางไหนบ้างหันนี่
เอามันหาหาไปสิ
พูด
แม่เขาคู่สาพุ่นไม่ใช่ตู้บานนี่
เอา
ที่เลยบักโจกมาต้านคู่สาติ
หันหาไปพุ่น
ไปพุ่น
เอาเอา
หาไป
พุ่นหันหน้าไปทางแม่ของไผ่พุ่น
ใส่กับไปเฮาบัดนี้
เด้อมาเด้อ
เป็นไรคือ แหมหม่องนี้มีน้ำตัวนี้
เมื่อยเมื่อยพี่น้อง ไปใช่
มุมม่วงบ่ได้บ่ปุ้ย
เป็นไรคือ
มามามา
ไปเบิ่งกันครับบัดนี้
สุดท้ายมาเบิ่ง ในที่สุด
ในตู้สีแดง
ในที่สุดก็
ตู้สีม่วงบ่ได้เลย
ใจ
ในที่สุดก็สมหวัง้
โอ บุ้ย สมหวัง
มึงเด้อพี่น้องเสียวให้เบิ่ง
เอา คน
มึงเด้อพี่น้อง
ผู้ใดสามารถตาดีแต่เนาะ
เฮ้
ทนายเนาะ
ย ตานายเนาะ
นั่น แม่น บ่เนี่ย
เบิ่งแหน่บ่ติงไปใส่เลย
อืม มันจีรี
เฮ้ ย
อยู่เลิกคักแท้เขาไงนะ
พูดน่ะ
เล่าว่ามันเล่าเลยอยู่ดีครับเนาะ
ว้า
ว่าแม่นได้อยู่ดี
นะ ต่อยตัวใดก็มือปิดตาทิ้ง
อืม
เราบ่ไปใส่เลยพี่น้อง
ฮะ
แล้วว่าแม่นเราได้อยู่ดี
เฮ้ย
โอ้ยในในที่สุดก็สมหวัง
เอา
งามซะด้วยดี
เอา จำนั้นก็เอาละบัดนี้พี่น้องเอ้ยล่าเมื่อย
โอ้ยผู้ใด
สุดท้ายแล้วพี่น้องเอาละ
แต่สี่โมงพุ่นจะว่าสิห้าโมง
โอ้ยยอมแพ้แล้ว
ถึง อืม เอามานี่
ยอมแพ้แล้วพี่น้อง
ทางไหนล่ะมีตู้
ไปไปเฮาบัดนี้
เอา มีซีรีส์พี่น้องเอ้ยมีตู้
สมหวังแล้ว
อืม เป็นได้คือ รอบนี้
ไปไปไปสีแดงสีสีม่วงบ่ได้
แต่ละครูเฮาคืออยู่ไกลแท้
อืมสีแดงสู่สีม่วงบ่ได้พะนะพี่น้องเอ้ยอืม
ดอกว่าคุณคุณ คุณคู่อยู่พุ่นน่ะ ไปเอาก็ไปหาคู่พุ่นละ
พูนคู่ไปทางโน้นพูน
ญี่ปุ่นกับหาคู่พุ่นละ
อืม ฮะ
น้ำไปหามา
อ่ะพี่น้องสากได้ถือกันก็แม่นบ่ว่างครับ โอ้ยมีการหีขาพร้อมพี่น้อง เอา
จับดีๆเด้อ
สิได้ใส่อีกบ่บูสีม่วง
จับจับดีๆจับดีๆ
ซื้อว่าสิพ้อน้ำหมู่ไหม
มือ
เดี๋ยวได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งกันมาปุ้ย
ใช่มีตู้ได้หลายบ่
รัดใส่กันเด้อ มันบ่ได้อันน้ำหมูซะแล้วสิมาเปิดออกบ่ได้เด้นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่น
อืม เอาคือเห็นแต่เพียงมีตู้
อันมันเต้นอยู่นำมันละน้ำเต้นคงเพียงล่ะบ่ปุ้ย
เจ้ เอา
เต็มของก็ยังว่าเนอเพียง
อืมหมดพี่น้อง
อืม พอได้กินอยู่
อ่ะกินดองๆอยู่ดอกคน
จ้ามีพี่น้อง
เอา พอได้อยู่ได้กินพอได้ออมมีตู้ใส่ผักหลายๆ
แม่น
ได้ยักโตกะ
คือมื้อเช้าก็มันเข้าทาอยู่
ผักมาสวน
พี่น้องก็ละนับให้โลด
แม่น
ได้จักโตกะเท่านั้นล่ะ
อืม
พออิ่มอยู่ดอก พอได้อยู่ได้กินได้ดอกพี่น้องหาตืมกันก็ได้
อืมได้กินอยู่ดอกพี่น้องอัน ช่วงนี้มันหายากมันบ่คือช่วงมันแต่แยบเนาะมันสิเนาะ
แม่นน้ำบกแล้ว
อ่ามันบกแล้ว
เอาฝากพี่ฝากน้องกันนะไม่ตู้คาเสื้อหมวกหลายกว่าหมู่
อันขอบคุณเด้อพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
แม่น้องไผก็ขอบคุณคือกันล่ะพี่น้อง
นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องล่ะจ้ะ
อืม
จ้าโชคดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
อืมเห็นบ่พี่น้องอยู่
คลิปนี้ลาอีหลี
<laughs> อาสาระที่นี่ครับพี่น้องหากบครับพี่น้องกับพ่อเดี๋ยวออมไหนยังอยู่อาชีพนี้ไว้ซ้ำนี้ก็พี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกันไหมครับโชคดีมีความสุขครับไม่ตู่ยกมือก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อเอาเขาสวัสดีครับ
จ้า
จ้าโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้อง
อ้าว บ่เว้าก็อันลงไว้ก็บ่ได้มีเอิ้นพี่น้องเอ้ยย่านบาปไม่ลงยกมือแล้วแต่โดน
ไปโดน
พ่อ
ไป
โพด
แดงพี่
แม่น
ได้ละเตรียมยา
น้อง
อืม
นั่นละยาของข่อยโง่ไป
แล้วฟาดหัวยาด้วยนั่น
ไปโง่โง่
ไปบัดนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกว่า
อ่ะเห็น เห็นได้กินก็ยังเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านเนี่ย
ไป ไปไปวันตึงไปไปวันตึงไป
ไปบรรยากาศช่วงแลงๆครับพี่น้องบ้านเนี่ย
ไปวันตึงไป
ไปน้องเย็นไป
ไป ไปไป
ปุ่นไปแม่พอเอิ้นหาหรือหมูหมูพุ่นไป
อาบน้ำแล้ว อาบน้ำให้แล้ว
โอ้ให้แม่นวัยรุ่นอาบน้ำมันให้แม่มีอั่นให้มีตู้สิคือสิคักเนาะหอมไม่ห่วยซุมื้อเนาะอืม
หอมกว่าเงาะ
มีตู้ยอดดากดมมันเนาะคือเนาะ ไปไปหมูพอเอิ้นหาแล้วพุ่น
น้ำมันเย็นหอมห่วย
อาบแล้ว
หอมไม่ห่วยนั่นแหล้ว
หอมห่วยห่วยมาหาโม
อืม
หอมพัน
ไป
หอมกว่าคน
แต่ยังมือจะข้าวบุยเจียกต้มตัว